เสียงนกแสกกุฏิเก่ากลางป่าลึก เสียงร่ำร้องของนกแสกที่ดังวนเวียน นำพามาซึ่งเรื่องราวความสยองขวัญที่ถูกลืมเลือนวิญญาณร้ายที่รอคอยการปลดปล่อย และความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดของอดีต ใครจะกล้าพอที่เผชิญหน้ากับความจริง กุฏิร้างกลางไพร เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบใต้ฝีเท้า ทำให้พวกเราทั้งสามคนหยุดชะงัก หันมองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่ไม่ต่างกันนัก ความกังวลความตื่นเต้น เราคือกลุ่มเพื่อนสนิทที่ตัดสินใจเดินทางเข้ามาในป่าลึกแห่งนี้ เพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับกุฏิร้างกลางไพรที่ร่ำลือกันมานานหลายปี ว่าเป็นสถานที่ที่มีวิญญาณสิงสถิต เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับกุฏิหลังนี้มีมากมาย บ้างก็ว่ามีพระดงมาจำศีลภาวนา แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บ้างก็ว่ามีคนเคยเห็นแสงประหลาดลอยออกมาจากกุฏิในยามค่ำคืน ยิ่งฟังก็ยิ่งทำให้เราอยากจะเข้าไปสัมผัสตัวเอง แน่ใจนะว่ามาถูกทางผมเอ่ยถาม พลางปาดเหงื่อที่ไหลซึมตามไรผมแสงแดดที่ส่องลอดผ่านแมกไม้ลงมายังพื้นดินนั้นร้อนระอุจนแทบจะแผดเผาผิว ฉันว่าเราเดินมาไกลมากแล้วนะ ถูกแล้วน่าตามแผนที่ที่ฉันหามาเลย หนึ่งในเพื่อนร่วมเดินทางของผมตอบกลับมาอย่างมั่นใจเขาชื่อต้น เป็นคนที่กระตือรือร้นมากที่สุดในกลุ่มเรื่องการผจญภัยลึกลับ อีกไม่ไกลแล้วน่า จะถึงกุฏิที่เราตามหากันแล้ว เดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่รกเรื้อได้ไม่นาน เราก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ต้นไม้เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้น แสงแดดส่องลงมาได้น้อยลง อากาศเริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญเราได้ยินเสียงที่ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัวแหวะแหวะ เสียงนกแสกร้องก้องกังวานอยู่ในความเงียบสงัดของป่า เสียงของมันฟังดูน่าขนลุกและวังเวงอย่างประหลาด ผมไม่เคยได้ยินเสียงนกแสกที่ไหนดังและน่ากลัวเท่านี้มาก่อนในชีวิต นั่นไงนั่นไง ต้นร้องขึ้นด้วยความตื่นเต้น พลางชี้มือไปยังทิศทางที่เสียงนกแสกดังมาจากกุฏิ นั่นคือกุฏิที่เราตามหา เมื่อเดินเข้าไปใกล้เราก็พบว่ากุฏินั้นเก่าและทรุดโทรมกว่าที่เราคิดไว้มากนัก หลังคาผุพังไปหลายส่วน ผนังไม้มีรอยแตกร้าวและเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำ ประตูไม้บานใหญ่ปิดสนิท แต่มีร่องรอยของถูกงัดแงะอย่างชัดเจนบริเวณรอบๆ กุฏิเต็มไปด้วยใบไม้แห้งและกิ่งไม้ที่ร่วงหล่นลงมา ทำให้บรรยากาศดูวังเวงและน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมต้นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เราจะเข้าไปสำรวจข้างในกัน เขาผลักประตูไม้บานใหญ่อย่างแรง ประตูส่งเสียงดังเอียดอาดน่าขนลุก ก่อนจะเปิดออกเผยให้เห็นภายในกุฏิที่มืดมิดและเต็มไปด้วยฝุ่นละออง กลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นสาบโชยออกมา แต่จมูกทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวเล็กน้อย เราค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปในกุฏิอย่างระมัดระวัง สายตาจับจ้องไปรอบๆตัวเพื่อสังเกตสิ่งผิดปกติ ภายในกุฏิมีขนาดไม่ใหญ่นัก มีเพียงห้องโถงกว้างๆที่ว่างเปล่า ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรือสิ่งของใดๆ เหลืออยู่เลย นอกจากเศษซากของไม้ผุพัง และฝุ่นละอองที่ก่ออยู่ตามพื้นและผนัง ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนี่นา เพื่อนอีกคนของผมพูดขึ้นด้วยความผิดหวังเขาชื่อนัทเป็นคนที่ค่อนข้างขี้กลัว ฉันว่าเรากลับกันเถอะ แต่ก่อนที่ผมจะได้ตอบอะไรกลับไป ผมก็สังเกตเห็นบางอย่างที่พื้น มุมห้องด้านในสุด มีร่องรอยของเลือด รอยเลือดที่แห้งกรังเป็นคราบสีดำคล้ำเดี๋ยวก่อนผมพูดพลางชี้มือไปยังรอยเลือดนั่นอะไรนะ ทุกคนหันไปมองตามทิศทางที่ผมชี้ และเมื่อเห็นรอยเลือดทุกคนก็ถึงกับหน้าซีดเผือดเลือด นั่นมันเลือดจริงๆหรอณัฐถามด้วยเสียงสั่นเครือใช่ต้นตอบ และดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เลือดธรรมดาด้วย เราเดินเข้าไปดูรอยเลือดใกล้ๆ และสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่รอยเปื้อนธรรมดา แต่กลับมีร่องรอยของการถูกลากราวกับว่ามีใครบางคนถูกลากไปตามพื้น เสียงกระซิบจากอดีต เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านหน้าต่างกุฏิเก่าคร่ำคร่า เสียงนกแสกแว่วมาแต่ไกลฟังดูวังเวงจับใจ กลุ่มเพื่อนสามคนภาวินี ชัยยุทธและสิริพรจุดเทียนไขส่องสว่างภายในกุฏิเล็กน้อย หลังจากเดินทางมาสำรวจวัดร้างแห่งนี้ตั้งแต่ช่วงบ่าย พวกเขาตัดสินใจพักค้างคืน เพื่อสัมผัสบรรยากาศยามราตรีอย่างเต็มที่ขนลุกจังเลย สิริพรเอ่ยขึ้นพลางกอดตัวเอง ฉันว่าเราไม่น่าพักที่นี่เลยอย่าคิดมากน่าสิริพรภาวินีปลอบนานๆ ที่เราจะได้มาผจญภัยด้วยกันแบบนี้ ชัยยุทธพยักหน้าเห็นด้วยใช่แล้ว แถมเรายังได้พิสูจน์ด้วยว่าวัดนี้มีผีจริงหรือเปล่า เขาพูดพลางหัวเราะเบาๆ แต่ในใจก็แอบหวั่นๆ เช่นกันหลังจากทานอาหารเย็นง่ายๆ พวกเขาปูเสื่อนอนเรียงกันภาวินีดับเทียน เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้าความเงียบเข้าปกคลุมทุกคนพยายามข่มตาให้หลับ แต่ความรู้สึกอึดอัดและวังเวงก็ยังคงเวียนอยู่ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในความมืด เป็นเสียงผู้หญิงที่ฟังดูหวานเศร้า ราวกับกำลังคร่ำครวญถึงความเจ็บปวดภาวินีสะดุ้งตื่นขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอหันไปมองชัยยุทธและสิริพร พวกเขาก็ลืมตาโพลงมองมาที่เธอด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ได้ยินไหมภาวินีถามเสียงสั่นได้ยินเสียงอะไรนะสิริตอบด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ชัยยุทธกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากสงจะเป็นเสียงลมมั้งเขาพยายามพูดให้ดูมั่นใจ แต่เสียงของเขากลับสั่นเครือเสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่องราวกับเสียงเรียกหาจากอดีตที่เลือนลางแต่คราวนี้มันชัดเจนยิ่งขึ้นพวกเขาเริ่มจับใจความได้เป็นเรื่องราวความรักความสูญเสียและความแค้นที่ฝังลึกภาพหลอนเริ่มปรากฏขึ้นในความมืด ภาวินีเห็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณยืนร้องไห้อยู่ตรงหน้าต่างดวงตาของเธอบวมแดงจากการร้องไห้อย่างหนัก สิริพรเห็นชายหนุ่มถูกแทงมีดดวงตาเบิกโพลงด้วยความเจ็บปวดและความตกใจ ชัยยุทธเห็นกองเพลิงลุกไหม้โหมกระหน่ำเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างให้กลายเป็นเถ้าถ่าน แต่ละคนต่างเห็นภาพหลอนที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดล้วนเต็มไปด้วยความเศร้า ความเจ็บปวด และความตาย พวกเขาเริ่มหวาดกลัวจนแทบคลั่ง สติสัมปชัญญะเริ่มเลือนราง พวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความกลัวของตนเอง เราต้องออกไปจากที่นี่ ภาวินีตะโกนสุดเสียง เธอพยายามลุกขึ้นยืน แต่ขากลับสั่นเทาจนแทบทรุด ชัยยุทธและสิริพจน์ก็อยู่ในสภาพเดียวกัน พวกเขาทั้งสามคนกอดกันกลม ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความหวาดกลัว เงาในความมืด เสียงนกแสกดังแว่วมาจากทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ราตรีนี้มืดมิดกว่าคืนไหนๆ ไร้ซึ่งแสงจันทร์ส่องนำทาง มีเพียงแสงดาวริบหรี่ที่ส่องลอดเมฆหนาทึบลงมาบ้างเป็นครั้งคราว ชาวบ้านต่างกันปิดบ้านลงกลอนแน่นหนา หลังจากการทำงานหนักมาทั้งวัน ความเหนื่อยล้าทำให้พวกเขาทรุดตัวลงนอนอย่างรวดเร็ว แต่ในความเงียบสงัดนั้น ความหวาดระแวงกลับคืบคลานเข้ามาแทนที่ตัวละครหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ชายชราผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก เริ่มรู้สึกความผิดปกติบางอย่างเขาข่มตาลงนอนไม่หลับ พยายามเพ่งสมาธิไปยังเสียงต่างๆที่ลอดเข้ามาในบ้าน เสียงลมพัดหวีดหวิว เสียงใบไม้เสียดสีกัน และเสียงนกแสกที่ดังเป็นระยะยะ แต่ก็ไม่มีอะไรผิดแผกไปจากเดิมกระทั่ง เขาได้ยินเสียงบางอย่างที่แตกต่างออกไป มันเป็นเสียงลากอะไรบางอย่างไปตามพื้นดิน เสียงนั้นเบามาก แทบจะไม่ได้ยินหากไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆ ตัวละครสอง หญิงสาวผู้มีสัมผัสพิเศษ เธอก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่กระจายอยู่รอบหมู่บ้าน พลังงานนั้นเย็นเยียบและน่าสะพรึงกลัว มันแตกต่างจากพลังงานของวิญญาณร้ายที่เธอเคยสัมผัสมา มันเหมือนกับความว่างเปล่า ความมืดมิดที่กลืนกินทุกสิ่ง เธอพยายามติดต่อกับวิญญาณบรรพบุรุษเพื่อขอคำแนะนำ แต่ก็ไร้ซึ่งการตอบสนอง ราวกับว่าพวกท่านถูกตัดขาดจากโลกนี้ไปแล้ว ยิ่งดึกเงาปริศนาก็เริ่มปรากฏตัวให้เห็นชัดเจนมากขึ้น มันเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า เลื้อยคลานไปตามกำแพงบ้านและต้นไม้ใหญ่ รูปร่างของมันบิดเบี้ยวและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็เหมือนกับคน บางครั้งก็เหมือนกับสัตว์ประหลาด และบางครั้งก็เป็นเพียงกลุ่มควันสีดำมืดที่ไร้รูปร่าง ความหวาดกลัวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ตื่นขึ้นมากลางดึกต่างพากันมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความหวาดผวา พวกเขาเห็นเงาปริศนาเคลื่อนไหวอยู่รอบบ้านของตนเอง บ้างก็กรีดร้องด้วยความตกใจ บ้างก็พยายามสวดมนต์ภาวนาเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ก็ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งเงาปริศนาได้ตัวละครสามเด็กชายผู้กล้าหาญเขาตัดสินใจที่จะออกไปเผชิญหน้ากับเงาปริศนา แม้ว่าทุกคนจะห้ามปราม เขาเชื่อว่าการซ่อนตัวอยู่ในบ้านไม่ได้ช่วยอะไร เขาคว้าตะเกียงน้ำมันในมือ เดินออกไปสู่ความมืดมิดอย่างไม่หวาดหวั่น เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้เงาปริศนามากขึ้น เขาก็เริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดบางอย่างเงาปริศนานั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความมืดมิด มันมีดวงตาสีแดงก่ำคู่หนึ่งที่จ้องมองมาที่เขาดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเศร้าโศก ความจริงที่ถูกเปิดเผย เสียงนกแสกแว่วดังในยามรัตติกาล ราวกับจะบ่งบอกถึงความลับดำมืดที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้เงามืดของกุฏิเก่าแก่แห่งนี้ ตัวละครหนึ่งตัวละคร สองและตัวละครสามต่างนั่งล้อมวงกันอยู่กลางห้องโถง แสงเทียนสโลไหววูบตามแรงลม ราวกับจะเต้นระรำไปกับเรื่องราวที่กำลังจะถูกเปิดเผย พวกเขาเริ่มต้นการสืบสาวราวเรื่องเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกุฏิแห่งนี้อย่างจริงจัง โดยเริ่มต้นจากการค้นหาเอกสารเก่าแก่ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในห้องใต้ดินฝุ่นเครอะ ในขณะที่ตัวละครหนึ่ง กำลังปัดฝุ่นออกจากหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง ตัวละครสองก็พบกับหีบไม้ลงรักปิดทองที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นกระดาน พวกเขาเปิดหีบนั้นออกด้วยความระมัดระวัง และพบจดหมายเก่าคร่ำคร่าหลายฉบับที่ถูกเขียนด้วยลายมือที่งดงามแต่แฝงไปด้วยความเศร้าสร้อย เมื่ออ่านจดหมายเหล่านั้น พวกเขาก็เริ่มเข้าใจถึงเรื่องราวความรักอันแสนหวาน ระหว่างหญิงสาวสูงศักดิ์กับชายหนุ่มชาวบ้าน แต่ความรักของพวกเขากลับถูกกีดกันด้วยชั้นและอำนาจจนนำไปสู่ความแค้นและความริษยาที่กัดกินหัวใจ ตัวละครสามซึ่งกำลังสำรวจห้องสมุดเก่า ก็พบกับบันทึกส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาสที่เขียนถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมอันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นในกุฏิแห่งนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เขาเล่าถึงการหายตัวไปอย่างลึกลับของหญิงสาวคนหนึ่ง และการพบของเธอในเวลาต่อมา โดยที่ฆาตกรยังคงลอยนวลอยู่จนถึงทุกวันนี้เรื่องราวความรักความแค้น และการฆาตกรรมที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้เงามืดของกุฏิเริ่มต้นที่จะเผยโฉมหน้าออกมาอย่างช้าๆ ราวกับผีร้ายที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนาน ยิ่งพวกเขาดำดิ่งลึกลงไปในประวัติศาสตร์ของกุฏิมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งพบกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเท่านั้น จดหมายฉบับหนึ่งเล่าถึงแผนการร้ายของผู้ที่ต้องการกำจัดหญิงสาวสูงศักดิ์เพื่อครอบครองทรัพย์สมบัติของตระกูล ส่วนบันทึกของเจ้าอาวาสก็บ่งบอกถึงความขัดแย้งภายในวัด และความลับดำมืดที่ถูกปกปิดไว้ใต้ผ้าเหลือง ตัวละครหนึ่งสังเกตเห็นรอยเลือดจางๆที่ยังคงติดอยู่บนพื้นกระดาน แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปีแล้วก็ตาม เธอเชื่อว่ารอยเลือดนี้คือหลักฐานสำคัญที่จะช่วยไขปริศนาฆาตกรรมได้ ตัวละครสอง เริ่มที่จะเชื่อมโยงเรื่องราวความรักความแค้นและการฆาตกรรมเข้าด้วยกัน เขาเชื่อว่าการตายของหญิงสาวสูงศักดิ์ไม่ได้เป็นเพียงอุบัติเหตุ แต่เป็นการฆาตกรรมที่ถูกวางแผนมาอย่างดี โดยมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการตายของเธอเป็นผู้บงการตัวละครสามได้ค้นพบแผนผังลับที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง แผนผังนั้นแสดงเห็นถึงเส้นทางลับที่เชื่อมต่อระหว่างกุฏิกับสถานที่ต่างๆรอบวัด พวกเขาเชื่อว่าเส้นทางลับนี้ถูกใช้โดยฆาตกรเพื่อหลบหนีจากการตามล่าของเจ้าหน้าที่ บรรยากาศภายในห้องโถงเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเสียงนกแสกยังคงแว่วดังอย่างต่อเนื่อง ราวกับจะเตือนให้พวกเขาระวังภัยอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา พวกเขารู้ดีว่าการเปิดเผยความจริงอาจนำมาซึ่งอันตรายถึงชีวิต แต่พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป เพื่อนำความยุติธรรมมาสู่ผู้ที่ถูกกระทำ และเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในกุฏิแห่งนี้ ในขณะที่พวกเขากำลังพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาที่ดังมาจากทางเดินด้านนอกตัวละครหนึ่งรีบดับเทียนลงทันที ทำให้ห้องโถงตกอยู่ในความมืดมิด พวกเขาซ่อนตัวอยู่หลังเสาขนาดใหญ่ และเงี่ยหูฟังเสียงที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าหยุดลงที่หน้าประตูห้องโถง และเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่ประตูจะถูกเปิดออกอย่างช้าๆ แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้อง ทำให้พวกเขาเห็นร่างเงาตะคุ่มของบุคคลปริศนาที่ยืนอยู่หน้าประตูตัวละครสองกระซิบเตือนให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน พวกเขาไม่รู้ว่าบุคคลที่อยู่หน้าประตูคือใคร และมีเจตนาอะไร แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะปกตัวเองและเปิดเผยความจริงให้ถึงที่สุด บุคคลปริศนาค่อยๆก้าวเข้ามาในห้อง แสงจันทร์สาดส่องใบหน้าของเขาทำให้พวกเขามองเห็นได้อย่างชัดเจน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและอาฆาต เขาจ้องมองมาที่พวกเขาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ พวกแกยุ่งอะไรกับเรื่องนี้ เขาคำรามออกมาด้วยเสียงที่ดังสนั่น พวกแกไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นกับอะไรอยู่ รีบออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปตัวละครสามตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น พวกเราจะไม่ยอมถอยจนกว่าจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดการเผชิญหน้าเริ่มต้นขึ้นแล้ว และพวกเขาจะต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง วิญญาณร้าย เสียงนกแสกแว่วก้องในยามรัตติกาล ราวกับเป็นสัญญาณแห่งความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาในวัดร้างแห่งนี้ กุฏิเก่าผุพังหลังหนึ่ง ซึ่งถูกปิดตายมานานนับร้อยปี กำลังถูกพลังบานบางอย่างปลุกให้ตื่นขึ้น วิญญาณร้ายที่ถูกจองจำไว้ภายในกำลังแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการ ตัวละครหนึ่ง พระหนุ่มผู้มาจำวัดที่นี่ได้ไม่นานสัมผัสได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น เขารู้สึกถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณกุฏิร้าง และเสียงกระซิบที่ดังแว่วในโสตประสาท ราวกับมีใครกำลังเรียกหาตัวละครสองเฒ่าแก่ผู้ดูแลวัด เตือนเขาแล้วว่าอย่าเข้าไปใกล้กุฏินั้น เพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงความน่ากลัว แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความเชื่อมั่นในพลังแห่งพระธรรม ตัวละครหนึ่ง จึงตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจคืนนั้นเอง ขณะที่ตัวละครหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิของตนเอง เขาได้ยินเสียงดังโครมครามมาจากทางกุฏิร้าง เสียงเหมือนมีใครกำลังทุบทำลายข้าวของตัวละครหนึ่ง ลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง มองไปยังกุฏิร้างด้วยความสงสัยทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นแสงสีแดงฉานพุ่งออกมาจากหน้าต่างกุฏิร้าง แสงนั้นสว่างจ้าทำให้ตัวละครหนึ่งต้องยกมือขึ้นบังตา เมื่อแสงจางหายไปตัวละครหนึ่ง ก็เห็นเงาดำทะมึนรูปร่างคล้ายคนกำลังยืนอยู่หน้ากุฏิร้าง มันหัวเราะเสียงดังอย่างน่าสะพรึงกลัว เงาดำนั้นคือวิญญาณร้ายที่ถูกจองจำไว้ในกุฏินั่นเอง มันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยพลังแห่งความอาฆาตแค้นที่สะสมมานานนับร้อยปี วิญญาณร้ายต้องการที่จะแก้แค้นผู้ที่จองจำมัน และปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ตัวละครสองรู้สึกถึงพลังงานที่ผิดปกติ จึงรีบมาหาตัวละครหนึ่งที่กุฏิ เมื่อมาถึงก็พบว่าตัวละครหนึ่งกำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายอยู่วิญญาณร้ายเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ของมัน มันเสกให้เกิดพายุฟ้าคะนองอย่างรุนแรง ต้นไม้ใหญ่ล้มระเนระนาด กุฏิเก่าแก่สั่นสะเทือนราวกับจะพังทลายลงมาตัวละครสองรีบเข้ามาช่วยตัวละครหนึ่ง ทั้งสองคนร่วมมือกันสวดมนต์ภาวนาเพื่อขับไล่วิญญาณร้าย แต่ดูเหมือนว่าพลังของวิญญาณร้ายจะแข็งแกร่งเกินกว่าที่ทั้งสองคนจะรับมือได้ตัวละครสามเด็กวัดที่อาศัยอยู่ในวัดแห่งนี้มาตั้งแต่เด็ก เขามีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์คาถาโบราณ ตัวละครสามได้ยินเสียงสวดมนต์และเสียงดังโครมครามจึงรีบมาดูเมื่อเห็นว่าตัวละครหนึ่ง และตัวละครสอง กำลังตกอยู่ในอันตรายตัวละครสาม จึงตัดสินใจที่จะใช้เวทมนต์คาถาที่ร่ำเรียนมาเพื่อช่วยขับไล่วิญญาณร้าย ตัวละครสามเริ่มร่ายเวทมนต์คาถาเสียงของเขาดังชัดเจนท่ามกลางเสียงพายุฝนฟ้าคะนอง แสงสีทองสว่างจ้าพุ่งออกมาจากตัวของตัวละครสามแสงนั้นเข้าปะทะกับวิญญาณร้ายอย่างจัง ทำให้วิญญาณร้ายส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอิทธิฤทธิ์ของวิญญาณร้ายเริ่มอ่อนกำลังลงตัวละครหนึ่งและตัวละครสองเห็นโอกาสจึงรีบสวดมนต์ภาวนาเสริมพลังให้กับตัวละครสาม พลังแห่งพระธรรมและความศรัทธาของทั้งสามคนรวมกันทำให้วิญญาณร้ายไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป วิญญาณร้ายเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็สลายหายไปในอากาศ หลังจากที่วิญญาณร้ายสลายหายไป พายุฝนฟ้าคะนองก็ส่งลงท้องฟ้ากลับมาว่างสดใสอีกครั้ง ตัวละครหนึ่ง ตัวละครและตัวละครสามต่างก็โล่งใจที่สามารถเอาชนะวิญญาณร้ายได้ แต่พวกเขารู้ดีว่าความชั่วร้ายไม่ได้หายไปไหน มันยังคงซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด รอคอยโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้ง พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยกันดูแลวัดแห่งนี้ให้ดี เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณร้ายกลับมาทำร้ายผู้คนได้อีก การปลดปล่อย เสียงนกแสกแว่วดังมาจากความมืดมิด ยิ่งทำให้บรรยากาศรอบตัววังเวงขึ้นไปอีกตัวละครหนึ่งขนลุกซู่ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะพยายามทำใจดีสู้เสือมาตลอดก็ตาม เราจะทำยังไงกันต่อไปดีตัวละครหนึ่ง เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือหันไปมองหน้าตัวละครสองและตัวละครสามที่ยืนอยู่ข้างๆกัน พวกเขาทั้งสามคนเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะความเชื่อมั่นในมิตรภาพ และความปรารถนาที่จะยุติเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ เรื่องราวของวิญญาณร้ายที่คอยหลอกหลอนผู้คนมานานนับศตวรรษ วิญญาณที่ผูกติดอยู่กับสถานที่แห่งนี้ และต้องการที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ แต่ด้วยวิธีการที่ผิดๆ ตัวละครสองถอนหายใจ เราต้องหาวิธีปลดปล่อยวิญญาณร้ายตนนั้นให้ได้ เราไม่สามารถปล่อยให้มันทำร้ายผู้คนไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ตัวละครสองตอบกลับด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวก่อนหน้านี้ พวกเขาได้พบกับสมุดบันทึกเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินของวัดร้าง สมุดบันทึกที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ เล่าถึงพิธีกรรมโบราณที่สามารถปลดปล่อยวิญญาณร้ายได้ แต่พิธีกรรมนั้นก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกันหากทำผิดพลาด อาจทำให้วิญญาณร้ายแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมตัวละครสามพยักหน้าเห็นด้วย แต่เราจะทำยังไงกันดีล่ะ พิธีกรรมนั้นดูซับซ้อนและอันตรายมาก เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่ตัวละครสามแสดงความกังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาไม่มีเวลามากนักยิ่งเวลาผ่านไปวิญญาณร้ายก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และถ้าหากวิญญาณร้ายสามารถรวบรวมพลังได้มากพอ ก็อาจจะสามารถหลุดพ้นจากสถานที่แห่งนี้ และออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนภายนอกได้ ตัวละครหนึ่งมองไปยังตัวละครสองและตัวละครสามสลับกันไปมา เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง หากพวกเขาตัดสินใจผิดพลาด ทุกอย่างอาจจบลงด้วยความหายนะ เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราต้องลองเสี่ยงดูตัวละครหนึ่ง กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราจะทำพิธีกรรมนั้นด้วยกัน เราจะช่วยกันปลดปล่อยวิญญาณร้ายตนนั้นให้เป็นอิสระ เมื่อตัดสินใจได้แล้ว พวกเขาก็เริ่มเตรียมการสำหรับพิธีกรรม พวกเขาเดินทางยังสถานที่ที่สมุดบันทึกระบุไว้สถานที่ที่วิญญาณร้ายถูกกักขังไว้ที่นั่น พวกเขาพบกับแท่นบูชาเก่าแก่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และมอส พวกเขาเริ่มความสะอาดแท่นบูชา และเตรียมเครื่องบูชาต่างๆตามที่ระบุไว้ในสมุดบันทึก เมื่อทุกอย่างพร้อมตัวละครสองเริ่มสวดคาถาโบราณเสียงของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณ สร้างความรู้สึกวังเวงและน่าขนลุก วิญญาณร้ายเริ่มแสดงอาการตอบสนอง มันพยายามที่จะขัดขวางพิธีกรรม แต่พวกเขาทั้งสามคนก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาช่วยกันร่ายคาถา และทำพิธีกรรมต่อไปอย่างไม่ย่อท้อในที่สุด แสงสีขาวสว่างจ้าก็ส่องประกายออกมาจากแท่นบูชาวิญญาณร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและค่อยๆ สลายหายไปในอากาศทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ พวกเขาทั้งสามคนยืนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในใจกลับรู้สึกโล่งอกพวกเขาสำเร็จแล้ว พวกเขาปลดปล่อยวิญญาณร้ายได้สำเร็จ และยุติเรื่องราวเลวร้ายทั้งหมด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเสียงนกแสกยังคงดังแว่วมา แต่คราวนี้ มันไม่ได้สร้างความรู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป มันกลับกลายเป็นเสียงที่บ่งบอกถึงอิสรภาพและความหวัง